สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนสิพามาส่องเบิ่งน้ำเบิ่งปลาเบิ่งจ้า น้ำห้วยนี่มันแห้งจ้า หามีปลาแล่นเนาะจ้า ยายม้วนว่าสิจับปลาไปป่นแลงมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันจ้า สิพ้อจักโตบ่ มาจ้า แห้งเบิดเลยจ้า ห้วยก็ได้ สิพ้อปลาจักโตบ่จ้า มาเบิ่งจ้า จ้า ปุ้น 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 อุ้ย น้ำแห้งหน่อยจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนี่ เจ้าก็สิแห้ง ข้อยก็คือบ่มีแนวจับเจ้า ข้อยมาชมเจ้าซื่อๆ เด้เนี่ย จ้าพี่น้อง น้ำน้อยๆ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ยายม้วนได้แสเลยเด้อจ้า บาดนี้ สิเอาปลาค่อจักโตเบิ่งจ้า นี่ อุ้ย อุ้ย ไปไส ไปไส ไปไสจ้า ยายม้วนว่ามันตีถืกอยู่นะ ปลาค่อนี่ ว่ามันตีถืกอยู่พี่น้อง ไปไสล่ะ ว้าย มันแล่นไปไส ยายม้วนว่ามันตีถืกอยู่จ้า ไปไส เห็น ปลาค่อจ้า ว่ามันตีถืกอยู่จ้าพี่น้อง ไปไส จ้า เบิ่งปลา เบิ่งปลา เบิ่งติละจ้าปลา ติละจ้า นี่น้ำขาดจ้า น้ำมันขาด ก็ลงไปหั่น ปลาก็ลงไปหั่น <coughs> โอ้ย แมงไม้เข้าคอ ใส่ละจ้า มาเป็นปลาค่อ ใส่จ้า มาเป็นปลาค่อแล่นขึ้นมานี่ จ้า พอสมควรเท่านี้แหละเนาะจ้า พามาชมซื่อๆ คือสิบ่ได้ไปป่นดอกจ้า เพราะว่าบ่เอาหยังมาจับ ยายม้วนขอโตแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้าเด้อ นี่จ้า ปลากด ปลากด ว่าสิไปก็เห็นปลาจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้แหละจ้า ขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้า